ทำไมต้องเทรดกับโบรกเกอร์ Interstellar โบรกเกอร์ Interstellar ได้รับกำกับดูแลจากกลต.ประเทศไซปรัสและได้รับใบอนุญาตในการทำธุรกิจโบรกเกอร์อย่างถูกต้องตามกฎหมายโดย license CySEC 2. โบรกเกอร์ Interstellar ให้นักลงทุนได้รับค่า fee swap ฟรีทุกกรณีสำหรับนักลงทุนที่ถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับทาง Interstellar เราจะไม่คิดค่า swap ทุกกรณีฟรีทุกบาททุกสตางค์ 3. โบรกเกอร์ Interstellar นะครับเรามีผู้แนะนำการลงทุนแล้วก็ทีม support ที่ให้บริการพี่ๆนักลงทุน 7 วันต่ออาทิตย์ 24 ชั่วโมงจันทร์ถึงอาทิตย์ ข้อ 4 โบรกเกอร์ Interstellar เราเป็นโบรกเกอร์ที่ถอนไวที่สุดในตอนนี้สำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่เทรดได้กำไรแล้วหรือต้องการที่จะถอนเงินโบรกเกอร์ Interstellar เราใช้เวลาเพียง 2-3 นาทีในการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารพี่ๆนะครับ และนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมพี่ๆทุกท่านถึงต้องเลือกโบรกเกอร์ Interstellar ครับ